สวัสดีครับผู้ชม อี พี นี้นะครับจะเป็นการสอนเขียนหุ่นนิ่งขั้นพื้นฐานนะครับ ภาพหุ่นนิ่ง Still life นะครับเป็นภาพสิ่งของที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับ หุ่นนิ่งนะครับ มีอยู่ด้วยกันประมาณสองประเภทนะครับ เช่น หุ่นจากธรรมชาตินะครับ เช่น ดอกไม้ ผัก ผลไม้นะครับ อีกประเภทหนึ่งเป็นหุ่นแห้งนะครับ หุ่นแห้งก็จะเป็นพวก อีกประเภทหนึ่งเป็นหุ่นแห้งครับ หุ่นแห้งก็จะมีพวกถ้วยแก้วขวดนะครับ แล้วก็ตะเกียงหรือเครื่องครัวต่างๆนะครับ จะหาได้สะดวกนะครับ ถ้าเกิดเราหาหุ่นที่มาจากธรรมชาติไม่ได้นะครับ ในบางครั้งเราอาจจะใช้หุ่นแห้ง เช่น อดอกไม้หรือผลไม้ที่เป็นพลาสติกก็ได้นะครับ หุ่นพวกนี้นะครับ ก็จะสะดวกในการเขียนหรือสำหรับนักเรียนที่เอามาใช้ฝึกฝนนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือ ก็ไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูการเขียนหุ่นนิ่งกันครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะลงสีบรรยากาศรวมๆไปก่อนนะครับ โดยใช้สีชมพู สีเหลือง สีฟ้า สีอุลตรามารีน ที่เป็นเบอร์เนี่ยครับ หกหกศูนย์ ที่เป็นบรรยากาศลงรวมๆไปก่อน เพื่อที่จะให้ภาพนี้ครับ อยู่ในบรรยากาศอันเดียวกันนะครับ ส่วนสีที่ผมใช้ส่วนใหญ่ครับ ก็จะใช้สีวินเซอร์ เพราะว่าหาซื้อง่ายแล้วก็สะดวกด้วยครับ สำหรับการเขียน สีของน้ำชานะครับผมก็จะใช้สีของสีส้มนะครับ สีส้มเบอร์อะไรก็ได้นะครับแต่ว่าอีกสีหนึ่งที่ใช้ก็คือศูนย์เจ็ดสี่คือ burnt sienna นะครับมาผสมกับสีส้มแล้วก็พวกสีชมพูสีม่วงครับใช้ในการเขียนน้ำชาครับถ้ามันมีสีที่เข้มแล้วก็เอาสีม่วง มาผสมเพื่อให้มันเข้มขึ้นแล้วก็อุลตรามารีนมาผสมอีกนิดหน่อยครับเพื่อให้เป็นสีน้ำชาที่เข้มขึ้นนะครับโดยผสมให้มันตุ่นๆหรือเป็นเงานั่นเองนะครับ สำหรับส่วนที่เป็นสีขาวนะครับในงานสีน้ำเนี่ยครับเราก็จะเว้นไว้หรือเว้นส่วนที่เราลงพื้นไปตอนแรกนะครับก็เว้นขาวไว้ครับสีน้ำเนี่ย จริงๆเราเขียนจากอ่อนไปเข้มแต่ในบางครั้งเราเขียนเข้มมาอ่อนก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีกฎตายตัวเสมอไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูการเขียนสีน้ำกันต่อเลยครับ ในงานชิ้นนี้นะครับผมจะใช้โทนสีขาวเป็นหลักครับเพราะว่า รูปทรงที่เลือกมาใช้ส่วนใหญ่นะครับเป็นถ้วยเป็นกาหรือว่าแม้กระทั่งผ้าปูโต๊ะที่เป็นลายลูกไม้นะครับเขาจะออกโทนขาวเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ ในภาพบรรยากาศก็จะออกขาวๆหวานๆฟ้าๆเทาๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเขียนพนักพิงหรือเก้าอี้สีขาวกันครับผมก็จะใช้สีของสีฟ้า สีอุลตรามารีนนะครับมาเบรกนิดหน่อยแล้วก็ใช้สีม่วงมาผสมเป็นตัวให้เขาออกเป็นเงาตุ่นๆนิดนึงนะครับเพื่อที่จะเป็นผนังพิงสีขาวที่ อ่า อยู่ในเงานิดนึงแต่ส่วนที่มันสว่างเราก็จะเว้นไว้นิดนึงนะครับเพื่อให้ภาพออกมาดูกลมกลืนนั่นเองนะครับ ส่วนของดอกกุหลาบ ในส่วนของดอกกุหลาบนะครับก็มันจะอยู่ในระยะเกือบเกือบ background แล้วครับเราก็จะไม่เก็บรายละเอียดเขามากครับสีที่ใช้ก็จะเป็นพวกชมพู แล้วก็สีแดงนะครับก็ลงไม่ต้องชัดมากเพราะว่าเขาอยู่ในระยะไกลๆแล้วนะครับ ในงานชิ้นนี้นะครับข้อสังเกตนะครับก็คือว่าผมว่าจะใช้น้ำหนักตัดกันเองมากกว่าโดยใช้น้ำหนักเข้มตัดอ่อนๆตัดเข้มหรือบางทีเราใช้วิธีการที่เรียกว่าล้อมเขาเพื่อผลักรูปทรงให้มันเด่นขึ้นมาครับ จะไม่นิยมใช้การตัดเส้นมากเพราะว่ามันจะทำให้ภาพแข็งนะครับสุดท้ายนะครับงานชิ้นนี้ก็ ขั้นสุดท้ายก็เราก็จะเก็บรายละเอียดหรือเก็บดีเทลนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสีน้ำของผมด้วยนะครับ ในตอนที่แล้วนะครับ มีคนถามว่าผมใช้กระดาษอะไรในการเขียนสีน้ำใช้กระดาษอาเช่สามร้อยแกรมนะครับ ก็หาซื้อได้ที่ร้านสมใจนะครับ เดี๋ยวนี้เขามีอย่างเป็นเป็นม้วนเป็นหลาขายด้วยนะครับ ก็ลองสอบถามราคากันดูนะครับ ส่วนสีที่ใช้นะครับ ผมก็ใช้สีวินเซอร์ธรรมดาครับ เพราะว่าใช้สอนนักเรียนด้วยก็ อยากจะใช้สีที่เราใช้แล้วก็สอนนักเรียนในสีที่เราเราสอนด้วยเขาจะได้ไปหาซื้อได้ เพราะว่าอันนี้ราคากลางๆไม่แพงมาก ก็สอบถามกันมาได้นะครับสำหรับคำถามนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสีน้ำของผมด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ในตอนต่อๆไปครับ ขอบคุณครับอาน้องข้นบ๊ายบายหน่อยลูก